สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ คือน้ำมันเบรกผมดำมากแล้วนะ น่าจะ2 ปีกว่าหรือ3 ปีนี่นะครับ ผมลืมถ่ายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เปิดให้ดูข้างในนะ มันดำมากเลยนะครับ แต่ในกล้องไม่ค่อยเห็นนะ อ๋อในนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน โอเคครับวางไว้นี่ก่อนนะ แต่ว่าดำนะครับนี่นะครับดำนะครับ ผมจะใช้น้ำมันเบรกนะครับ เป็นDOT 3นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะ ก็วิธีถ่ายน้ำมันเบรกของผมนะครับ คือ จริงๆวันนี้ของผมมันจะเป็นช่องนะ มันจะมีชุด ปั๊มเบรกหน้ากับปั๊มเบรกหลังนะครับไม่รู้ของรุ่นอื่นเป็นหรือเปล่าครับ แล้วในกระบอกนี้มันจะแบ่งเป็นช่องไว้นะครับ ของตัวหลังเนี่ยจะเป็นกระบอกใหญ่ของตัวหน้ามันจะเป็น2ช่องตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตรงนี้ดูดออกก่อน คือหลักใหญ่ใจความนะครับ คือเราแค่ต้องการเอา น้ำมันนะครับ น้ำมันเก่านะครับ แล้วเราไปเหยียบเองนะครับ ให้มันออกอยู่ตรงไอ้ปั๊มล้อนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่สำหรับใครไม่มีเครื่องดูดน้ำมันเครื่องแบบผมนะครับ ผมก็มาดูดน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็มาดูดน้ำมันเบรกด้วยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ไปหมุนตรงที่ร้อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะ ผมอธิบายตรงนี้ก่อน ก็หลักใหญ่ใจความก็คือต้องการให้น้ำมันเบรกของเก่านะครับ ถูกกดแล้วก็เอาไปออกอยู่ตรงที่ปั๊มล่างนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแม่ปั๊มบนนะครับ มันก็จะวิ่งผ่านท่อนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นแบบเหมือนผมหรือเปล่านะครับ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็จะมาผ่านนี่ครับระบบ ABS ABD ควบคุมกระจายแรงเบรกอยู่จุดชุดนี้นะครับ ก็คือเข้ามา2ท่อนะครับ แล้วก็ออก4ท่อนะครับ ข้างหลังนะครับ เพื่อเขาจะปรับสมดุลกันนะครับ ควบคุมที่กล่องนะครับ ของผมจะเป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้ บางท่านถามว่า เอ้าแล้วจะเปลี่ยนเมื่อตอนไหนก็แล้วแต่ครับ ดูสีเอาก็ได้ครับสีดำแต่อันนี้เดี๋ยวผมซื้อไอ้ตัวนี้มาครับอันละ50กว่าบาทครับยังผมลองแอบใช้ไปแล้วล่ะนี่นะครับ มันจะมี นะครับ มันเป็นปากกาวัดน้ำมันนะครับ เนี่ย ถ้าอยู่ใน 1% ถึง 2% ครับเขาจะเขียนว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า ขึ้น สีเนี่ย คือไม่ผ่านนะครับ เนี่ยไม่ผ่านนะ ขึ้นข้างบนนี้นะ เดี๋ยวผมจะนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นตัววัดอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแหย่เข้าไปนะ จะเปิดก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ พอเปิดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วก็แหย่ลงไปนะครับ ให้โดนน้ำมันนะครับ อ้าวก็ยังโอเค แต่ว่าวันนั้นผมวัดเครื่องมันบอกว่าไม่โอเค เอาดับอีกแล้ว นี่นะครับ แต่ว่ามันดำมากนะครับวันนั้นผมวัดแล้วมันเลยขึ้นไปนะ ประมาณนี้นะ ดับอีกแล้ว เมื่อกี้นี้มันขึ้นอยู่นะครับมันก็ยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าห้องผมมันดำมากนะครับมันน่าจะเกือบ3 ปีแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเครื่องดูดนะครับมันจะดังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเอามาดูดน้ำมันเครื่องนะแต่ว่าผมก็ดูดน้ำมันเบรกได้ด้วยครับ เห็นไหม ผมจะดูดนะครับ ดูข้างล่างนะ นี่ครับมันจะมีช่องข้างในเราไม่สามารถจะยัดลงไปได้นะไอ้ตรงนั้นเราต้องยอมเสียสละนะครับ มันจะเป็นช่องอยู่ดูดได้เฉพาะเป็นบางช่องนะ ช่องนี้ดูดได้นะครับ ช่องนี้ผมแย่ลงมาจนดูดได้นะ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแย่สายดูดให้หมดก่อนนะครับ พอดูดน้ำมันในกระปุกอันนี้หมดแล้วนะครับจริงๆตรงนี้มันแย่ไม่เข้านะครับผมพยายามเปิดนะครับเอาปลายกระทุงเข้าไปครับตรงมุมนะครับมันก็เลยเปิดช่องให้สายยางครับเข้าไป ช่องนี้ได้กับช่องนี้ได้นะครับของผมนะแต่ของอื่นไม่เป็นไรแต่ว่าตรงนี้ครับยังเหลืออยู่ช่องนึงนะครับเนี่ยมันไม่สามารถจะดูดได้เราต้องเสียสละผสมลงไปตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่น้ำมันเบรกในท่อออกนะครับเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ให้เต็มขึ้นมาก่อน ผมกรอกขึ้นมาถึงนี่เลยนะ ก็นะครับล้อนี้จะเป็นล้อด้านขวาหน้าครับเป็นล้อเอาสายยางมาสวมนะครับแล้วก็เอาของผมเป็นเบอร์8นะผมก็เอาเบอร์8มาใส่ล้อครับแล้วก็ คลายนะครับคลายนี่นะครับ ปึ๊บคลายเหยียบ ก็ให้คนเหยียบนะครับ เอาล่วงนะครับ ประมาณนี้ครับก็กำลังไหลมานะครับ นี่นะ ก็เราก็ดูนะครับเราตามที่เราพอใจนะครับตอนที่เราเหยียบนะครับเราก็ต้องคอยดูน้ำมันนะว่าผมแอบเติมไปแล้วล่ะเมื่อกี้นี้ นะครับมันยุบลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นสูญญากาศนะครับเราต้องคอยเติมตลอดนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมเติมขึ้นมาถึงนี่อะไรไงเมื่อกี้นี่ไง คงไม่เป็นไรแต่ว่า โอ้แต่ว่าก็ดำอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะอีกนิดนึง เหยียบไปเหยียบไปแต่ว่าในท่อในขาวแล้วนะครับในท่อในขาวแล้ว นี่นะครับ ช่วงจังหวะที่เราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ เนี่ยในขาวแล้วนะผมจะพอนะเราก็จะให้คนเหยียบนะครับก็เหยียบเหยียบขานะเหยียบเหยียบไว้เหยียบเหยียบขานะอย่าเพิ่งปล่อยนะครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับ เนี่ยเพื่อว่าไม่ให้มันเป็นสุญญากาศ ปล่อย ช่วงที่ปล่อยปุ๊บเขาจะไปดึงน้ำมันเครื่องเข้าไปอัดในกระบอกสูบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ล็อกแน่นเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเราก็ถอด ตัวนี้ออกนะครับดึงสายยางออก จะประมาณนี้ นะครับพอเราดึงสายยาง พอดึงออกเสร็จนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีน้ำมันย้อยนะครับมันจะย้อยทั้ง4ล้อเลยนะ เราต้องเอาน้ำมาราดนะครับถ้าน้ำไม่ราดเนี่ยมันจะกัดนะครับเนี่ยน้ำมันเบรกมันจะกัดนะครับล้อซ้ายด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะ เอากุญแจเบอร์10ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ วางผมเป็นหัวเบอร์10นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาสายยางสวมนะครับสายยางก็ต้องหาให้พอดีนะครับ มานี้นะครับถ้าเราไม่มีสายยางครับมันจะฉีดออกมาเลอะตรงนี้หมดเลยนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันต้องมีคอยน้ำราดตลอดไงแล้วก็ตรงปลายสายนะครับเราก็เอามาใส่ขวดนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องมีอีกคนนึงนะครับต้องขึ้นไปเหยียบเบรกให้เราข้างบนรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายตัวนี้ก่อนนะเนี่ยมีคนคอยเหยียบแล้วก็บอกอ้าวเหยียบ เหยียบเบรก เหยียบไปเรื่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เหยียบปล่อยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือน้ำมันเก่านะครับเดี๋ยวจะวิ่งลงมาเหยียบไปเรื่อยๆเลยเหยียบไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะไล่น้ำมันนะครับเนี่ยเอาน้ำมันเก่าที่ค้างออกให้หมดนะครับ เหยียบไปเรื่อยๆ พอมีคนเหยียบให้เรานะครับ คนที่ทำคนเดียวก็ผมไม่รู้ทำยังไงนะแต่ต้องใช้2คนนะครับต้องมาคอยดูนะครับอีกคนนึงก็เหยียบนะครับเหยียบไปเรื่อยๆนะครับน้ำมันใหม่มันจะลงไปนะ ลงมานี่นะครับแล้วก็วิ่งเข้าท่อ2ท่อนี่แหละครับ แล้วก็มาออกระบบนี่นะครับ ABS ABD อะไรสักอย่างนะครับควบคุมด้วยกล่องนี้นะครับเข้า2แล้วก็ออก4นี่ครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเส้นไหนเป็นล้อหลังนะครับเขาต้องเอาไล่เข้าจากตรงนี้นะครับล้างให้ละเอียดให้น้ำมันใหม่มันลงไปให้หมดนะครับน้ำมันใหม่มันจะขาวนะ ครับตอนที่เหยียบเมื่อกี้นะครับในท่อนี้ใส่แล้วนะครับเนี่ย น้ำมันเก่ามันจะมามันจะดำครึ่งหนึ่งนะ เห็นไหมประมาณนี้นะตอนนี้เราก็พอแล้วเราก็ขันล็อกตัวนี้ได้เลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นล้อหลังขวานะครับประมาณนี้นะเพราะว่าผมเห็นในสายเนี่ยมันออกสีขาวนะครับผมก็เลยหยุดนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นล้อด้านซ้ายหน้านะครับนี่นะครับ พอดีล้อด้านซ้ายหน้ากับด้านหลังผมกุญแจคนละเบอร์นะของด้านหน้าจะเป็นเบอร์8นะครับด้านหลังจะเป็นเบอร์10เราก็ขันออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับช่วงที่น้ำมันไหลประมาณนี้เราก็ต้องไปดูน้ำมันในกระปุกด้วยนะครับพอเราคิดว่าเราพอแล้วนะครับเนี่ยนะ เหยียบไว้เหยียบเหยียบเหยียบไว้นะ ยังไม่ต้องปล่อยนะแล้วก็หมุนล็อกนะครับ ไม่ให้เป็นสูญญากาศนะ โอเคปล่อย นี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับผมก็จะมาเทนะผมเอาเมกะลอนโดดน้ำมันเครื่องผมก็มาเทใส่ไว้นะครับอย่าไปเทลงท่อระบายน้ำนะครับมันจะไม่ดีนะครับนี่ผมก็เก็บเอาไว้ขายนะครับจะมีคนมารับซื้อน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มานี้นะครับ ครบ4ล้อแล้วครับเราก็มาเช็คดูนะครับว่า น้ำมันเนี่ยเราพอใจไหมครับนี่น้ำมันมันยุบลงไปเยอะนะเดี๋ยวผมขอเติมหน่อยนะครับลิตรนึงนะครับมันจะเหลืออยู่นิดนึง ถ้าเราไม่ไป ล้างกระบอกเยอะนะครับ นี่นะครับ หมดพอดีเลยนะครับลิตรหนึ่ง แต่ว่ารถผมมันเก่าแล้วนะ เมื่อกี้นี้จับมาครับไอตัวนี้มันเปื่อย เนี่ยมันแตกหมดละ ไอตัวกรองที่อยู่ในเนี้ย ถ้าใส่ลงไปเนี่ยเดี๋ยวไอชิ้นนี้มันจะหลุดลงไปนะครับแล้วมันจะไปอุดตันท่อผมจะไม่ใส่นะ เดี๋ยวนี้ผมน่าจะทิ้งเลยนะครับ เนี่ยมันเปื่อยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็ปิดฝาก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนั้นเป็นแค่ตัวกรองเฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็เสร็จนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องดูดของผมครับต้องไปเหยียบนะครับไปเหยียบเอาน้ำมันเก่าออกไปก่อนนะครับ พอนี้เรายังไงตรงนี้เราก็ต้องยอมผสมลงไปนิดนึงครับเพราะว่าไม่ให้เป็นสูญญากาศหรือใครจะลองทำเป็นสูญญากาศแล้วก็เอาน้ำมันใหม่อัดที่หลังก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับแต่ว่าผมไม่เคยทำนะ ผมจะไม่ปล่อยให้มันเป็นสูญญากาศนะครับผมจะเอาน้ำมันใหม่เลี้ยงไว้ตลอด ก็จะประมาณนี้ ก็คลิปนี้ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ